โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาอธิบายการใช้งาน น้ำยาหล่อเย็นของ Liqui Moly ที่เคยทำคลิปแนะนำไปก่อนหน้านี้ว่ามันมี 2 ตัวที่ผมใช้ นะครับ นั่นก็คือตัว RAF 11 เป็นสลากสีออกฟ้าฟ้าเขียวๆ กับ RAF 12 พัทที่เป็นสลากม่วงๆน้ำของ 2 สลากนี้ก็จะต่างกัน ไอตัวสลากเขียว RAF 11 เนี่ยจะเป็นน้ำออกฟ้าฟ้าเขียวๆนะครับ ส่วน 12 พัทตัวเนี้ยมันจะออกเป็นสีชมพูนะครับ ชมพูแดงๆ การใช้งานอ่ะ มันมีสารตัวหนึ่งไว้เพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะแนะนำแบบนี้ดีกว่าว่าใครควรจะใช้แบบไหน คือมันดีทั้งคู่ มันดีทั้งคู่ แต่ราคามันต่างกันประมาณ 30 บาท ตัว RAF 11 เนี่ย มันจะมีสารตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งใน RAF 12 อ่ะไม่มีนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง RAF 11 เนี่ย มันสามารถดึงความร้อนจากเครื่องยนต์ เวลามันวิ่งผ่านน้ำยาหล่อเย็นเนี่ย ปั๊มน้ำปั๊มไปเนี่ย มันวิ่งผ่านจุดไหนเนี่ย มันจะสามารถเขาเรียกว่าอะไร ดูดความร้อน เอามาไว้ในตัวมันได้ คุณสมบัติได้ดีกว่าตัว RAF 12 นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำสี เขียวๆฟ้าๆนะครับ ออกจะเป็นเขียวๆฟ้าๆ มันดึงมาได้ดีกว่า ขั้นหนึ่งอ่ะ เอาง่ายๆนะ แต่ว่า ไอสารตัวเนี้ยมันก็ทำให้เสื่อมสภาพได้ไวกว่า RAF 12 เพราะฉะนั้น ใครจะใช้สีเขียวที่เป็น RAF 11 อ่ะ ให้ใช้ประมาณ 1 ปี หรือไม่เกิน 20,000 กิโล ส่วน RAF 12 เนี่ย มันเป็นน้ำยาหล่อเย็นเหมือนทั่วๆไปเลย หมายความว่าการอายุการใช้งานของมัน ถึงเพื่อนๆจะไม่ถ่ายนึกออกไหม สมมุติใส่ตัวเนี้ย RAF 12 พัทเนี่ย ใส่ไป 4 ปี 5 ปีแล้วไม่เคยถ่าย ถ้ามันไม่ยุบ ถ้ามันไม่หาย ถ้ามันไม่เกลี้ยงนะ ถ้ามันไม่แห้ง แล้วไม่เคยถ่าย มันก็จะไม่ส่งผลอะไร กับหม้อน้ำของเพื่อนๆ นึกออกไหม ทีนี้สำหรับสายยาวนานสายทิ้ง ซึ่งจริงๆมันไม่ควรทิ้ง แต่ ใครที่แบบว่าไม่ได้ถ่ายบ่อยอ่ะ หรือใช้รถน้อยอะไรเงี้ย ก็ใช้ RAF 12 พัท ใครที่ใช้รถเยอะๆ เปลี่ยนถ่ายทุกอย่างตามเวลาตามอายุการใช้งาน ก็ไป RAF 11 แค่นั้นเอง เพราะว่าถ้า RAF 11 เนี่ย ถ้าเพื่อนใส่ลากยาวเนี่ย มันจะมีผลเสียกับหม้อน้ำ ข้างในมันอาจจะเกิดการอุดตันสารของมันอ่ะ อาจจะไปทำให้ หม้อน้ำมีปัญหาได้ เอาง่ายๆ ตัวเนี้ยนะครับ คือแต่มันใช้ดี แต่ว่ามันต้องเปลี่ยนถ่ายตามระยะ เปลี่ยน 1 ปี หรือ 20,000 กิโลเมตรก็ควรจะเปลี่ยนถ่าย ส่วนตัวนี้ใครอยากใช้ยาวๆ ก็ใช้ไปได้เลย มันจะเหมือนหม้อน้ำทั่วไปที่รถบางคนไม่เคยเปลี่ยนหม้อน้ำเลย ไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลย ก็อยู่ได้ ประมาณนั้น แล้วก็จะมาประชาสัมพันธ์เรื่อง ผลิตภัณฑ์ของ Liqui Moly นะครับ ช่วงหลังจากเดือนเนี้ยเดี๋ยวมันจะขึ้นราคาหมดเลย เพราะว่า รู้สึกว่ามันมีกฎหมายออกมาใหม่จากทางรัฐบาลที่ว่าจะเก็บภาษีตั้งแต่ 1 บาทแรก เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าไม่ได้ผลิตในประเทศ โมตุนก็โดนนะ โมตุนก็นำเข้ามาจากน่าจะเวียดนามมั้ง ถูกไหมก็โดน Liqui Moly นี่ก็โดน ราคาจะขยับขึ้นมาอย่างน้อย 7%หรือเท่าไหร่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ขึ้นแน่ เราเข้าไปดูในเว็บไซต์อะเว็บไซต์เป็นทางการหรือว่าร้านค้าที่เป็นทางการอะมันปรับขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่เป็น ซื้อของพวกนี้ได้ราคาเก่าอยู่แสดงว่าเป็นล็อตเก่านะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ ส่วนรีวิวโมตุน 7001 สลากใหม่ที่เป็นตัว SP แล้วนะครับ เดี๋ยวรอผมใช้งานก่อน แล้วก็ 300V ตัวถูกกฎหมายที่เข้ามาขายในประเทศไทยโดยโมตุนไทยแลนด์ก็รอก่อนฝากกดติดตามไว้ เดี๋ยวพอมันถึงระยะที่มันต้องรีวิวแล้วก็จะมารีวิวให้ฟังนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาแจ้งข่าวเกี่ยวกับน้ำยาหล่อเย็น แล้วก็แจ้งข่าวการปรับราคาขึ้นของผลิตภัณฑ์พวกนี้ที่นำเข้าทุกอย่างเลย เมื่อก่อนมันจะ 1,500มันถึงจะเก็บภาษีราคาสินค้า แต่เดี๋ยวนี้เก็บตั้งแต่0บาทเลย โอเค วันนี้ลาไปก่อนฝากกดติดตามด้วยสวัสดีครับ